เหมือนโปรแกรมเราทำให้พืชมันพูดได้ครับ
ช่วยในการออกแบบพื้นที่สีเขียวในเมืองค่ะ โดยที่อาจจะไม่ต้องสร้างสวนสาธารณะใหม่
ติดตามพืชว่าพืชโอเคไหมปริมาณแสงอาจอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมแล้วต้นไม้อาจจะตายได้อะไรแบบนี้
ช่วยออกแบบได้ว่าตึกนี้เหมาะสมกับการปลูกพืชอะไร
บ้านหลังเดียวกันก็บริเวณต่างๆก็จะปลูกพืชเหมือนกันก็ไม่ได้ครับเป็นองค์กรใหญ่นะครับพื้นที่สีเขียวมันจะเยอะมากๆต้องใช้กำลังทั้งคนทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะตัวนี้มันก็จะแจ้งเตือนมาเลยลดคนที่จะต้องมาดูนะครับ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
เป็นนิสิตชั้นปีที่ สี่ จากภาควิชาธรณีวิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ตอนนี้หนูแล้วก็เพื่อนอีกทั้งหมด สี่ คนนะคะ ก็กำลังพัฒนาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า PyLight อยู่ค่ะ PyLight เป็นเว็บไซต์ prototype ที่พวกหนูเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยในการออกแบบพื้นที่สีเขียวในเมืองค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีการก่อสร้างหรือว่าขยายตัวเมืองเพิ่มเติมค่ะ เป็นแนวคิดของป่าแนวตั้งหรือว่า vertical forest ค่ะ ที่เริ่มมีในต่างประเทศแล้วตอนนี้ค่ะ ในไทยยังไม่ค่อยเห็นมากนักค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือนมีหลาย ๆ อาคารที่เริ่มปลูกต้นไม้บริเวณอาคารที่มีส่วนระเบียงยื่นออกมา เขาก็จะปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลย พวกเราก็เลยต้องการที่จะออกแบบเว็บไซต์ที่ช่วยในการออกแบบพื้นที่สีเขียวตรงนี้ว่าพืชอะไรบ้างที่เหมาะสมต่อการปลูกบริเวณอาคาร หรือว่าพื้นที่ตรงไหนที่เหมาะสมกับการปลูกพืช แล้วก็ต่อไปก็อาจจะช่วยในการติดตามว่าพืชจะมีการเติบโตได้อย่างดีไหม ก็ความตั้งใจของพวกหนูก็คือตั้งใจที่จะหาแนวทางหรือว่าวิธีใหม่ๆที่จะทำให้เมืองผู้คนแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยอยู่ได้ไปพร้อมๆกันค่ะ ก็เลยจะนำความรู้ที่ได้เรียนมาทางด้านภูมิศาสตร์เนี่ยมารวมเข้ากับความคิดที่จะอนุรักษ์อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลยออกมาเป็นแนวคิดที่จะช่วยการออกแบบพื้นที่สีเขียวโดยที่อาจจะไม่ต้องสร้างสวนสาธารณะใหม่ คุณมีตึกอยู่แล้ว แล้วก็สามารถที่จะช่วยออกแบบได้ว่าตึกนี้เหมาะสมกับการปลูกพืชอะไร แล้วเราจะดูแลมันให้ยั่งยืนได้อย่างไรค่ะ
ก็คือโปรแกรมตัว PyLight ของเราเนี่ยก็มีฟังก์ชันหลักๆที่จะช่วย support ในเรื่องของการออกแบบพื้นที่สีเขียวในเมืองนะครับก็จะประกอบไปด้วยฟังก์ชันแรกเนี่ยจะเป็น ตัว vertical plant design นะครับ ตัวเนี้ยจะช่วยในการเลือกพืชที่เหมาะกับในบริเวณต่างๆนะครับในเมืองที่ได้รับปริมาณแสงที่แตกต่างกันครับ ส่วนอันที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่ช่วยบอกเราว่าพืชชนิดนั้นๆที่เราต้องการจะปลูกเนี่ยสามารถปลูกในบริเวณไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็บริเวณไหนที่ปลูกแล้วน่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ หรือว่าบริเวณไหนที่คิดว่าปลูกแล้วน่าจะไม่รอดอะไรแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้สำหรับตัวมอนิเตอร์นะครับ ก็คือคอยดูแลการเติบโตของพืชที่เราปลูกนะครับ โดยอาศัยข้อมูลแบบเรียลไทม์นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีของ Digital Twin ครับผม เอาง่ายๆเลยคือเหมือนโปรแกรมเราทำให้พืชมันพูดได้ครับ ก็คือตอนที่เราปลูกพืชไปแล้วเนี่ย เราจะมีการติดตามพืชว่าพืชโอเคไหม หรือว่าขาดปัจจัยไหนบ้าง ในที่นี้ก็คือเราจะดูเรื่องแสงเป็นหลักนะครับ สมมุติว่าพืชชนิดนั้นๆเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ตอบรับกับปริมาณแสงที่ไม่เหมาะสมกับมันเนี่ย มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนให้เราได้ครับว่าตอนนี้ปริมาณแสงอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมแล้ว อาจจะมีผลในอนาคตต้นไม้อาจจะตายได้อะไรแบบนี้ บ้านหลังเดียวกันก็บริเวณต่างๆก็จะปลูกพืชเหมือนกันก็ไม่ได้ครับ รูปแบบในปัจจุบันนะครับที่เป็น prototype อยู่เนี่ยเราทำออกมาในรูปแบบของเว็บไซต์ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลังจากที่เข้าเว็บไซต์ไปแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถล็อกอินได้นะครับพอล็อกอินเนี่ยก็จะเป็นบัญชีของเรานะครับเราก็จะมีอาอาจจะมีพืชที่เราสนใจอยากจะปลูก เราก็จะมีฟังก์ชันให้เลือกสามฟังก์ชันอย่างที่บอกไปนะครับเริ่มตั้งแต่ถ้าเรามีพื้นที่พื้นที่หนึ่งอาจจะเป็นบ้านของเราอะไรแบบนี้นะครับเราคลิกเข้าไปปุ๊บเราก็จะมีฟังก์ชันที่คำนวณปริมาณแสงบริเวณนั้นแล้วก็จะแนะนำพืชที่มีค่า ปริมาณแสงที่เหมาะสมมากที่สุดนะครับฟังก์ชันที่สองเนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันที่สมมุติว่าเรามีต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยากจะปลูกนะครับ PyLight ของเราเนี่ยก็จะคำนวณปริมาณแสงต่างๆในพื้นที่นะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับข้อมูลของต้นไม้ที่เราเลือกแล้วมันก็จะบอกเราว่าบริเวณนี้เหมาะสมที่จะปลูกมากที่สุดก็อาจจะขึ้นเป็นสีเขียวหรือว่าบริเวณด้านซ้ายของบ้านอาจจะโดนเงาบังเยอะหน่อยก็อาจจะขึ้นเป็นสีส้มอาจจะไม่เหมาะสมขนาดนั้นหรือว่าบางที่อาจจะเป็นสีแดงที่แบบไม่เหมาะสมเลยถ้าปลูกไปก็ไม่รอดอะไรแน่ๆแบบนี้ครับฟังก์ชันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการ monitoring ครับก็คือการคอยควบคุมดูแลนะครับพืชที่เราปลูกไว้โดยอาศัยข้อมูล Digital Twin นะครับก็จะต้องมีการใช้เครื่องตรวจวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นปริมาณแสงหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของพืชในบริเวณต่างๆนะครับเพื่อที่เราจะคอยติดตามว่าปัจจัยทางด้านแสงของพืชบริเวณนั้นๆที่ได้รับเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าพืชมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่าอาจจะต้องเข้าไปดูแลอะไรเพิ่มเติมกับพืชบริเวณนั้นๆครับ
ได้หลายสายพันธุ์เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับฐานข้อมูลของพืชที่เราใส่เข้าไปค่ะ อย่างตอนนี้ส่วนใหญ่เราก็จะใส่เป็นพืชเกษตรกรรมค่ะ เนื่องจากพืชเกษตรกรรมเนี่ยมีงานวิจัยอยู่เยอะที่เขาศึกษา ก็เลยจะมีข้อมูลว่าพืชเนี่ยต้องการรังสีแสงอาทิตย์เท่าไหร่ต่อวัน แล้วก็เลยสามารถดึงตัวนี้มาพัฒนา prototype ของเราค่ะ แต่ถ้าในอนาคตเนี่ยเรามีฐานข้อมูลของพืชมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพืชดอก พืชตกแต่ง พืชประดับอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็สามารถใส่เข้าไปในฐานข้อมูลพืชของเรา แล้วก็ให้ PyLife เนี่ยช่วยในการเลือกได้ว่าเราจะปลูกพืชอะไรค่ะ ความยากในการพัฒนาก็คือในช่วงของ Research ในช่วงแรกค่ะ เราก็ต้องพัฒนา พวกหนูเนี่ยก็ต้องหาข้อมูลเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสมการการคำนวณแสงอาทิตย์ หรือว่าเป็นการคำนวณว่าเราจะ mapping ตัว solar radiation ออกมายังไง หรือว่าเป็นการ research ว่าพืชแต่ละชนิดต้องการยังไง ก็คือรวมๆแล้วเป็นเรื่องของการรวบรวมข้อมูล แล้วก็ research โปรแกรมที่จะใช้ รวมถึงการ research ว่าเมื่อเราได้โปรแกรมมาแล้วได้ข้อมูลมาแล้ว เราจะรวมข้อมูลระหว่างข้อมูลภูมิศาสตร์ กับข้อมูลรังสีแสงอาทิตย์เข้าด้วยกันยังไง เพื่อที่จะประมวลผลออกมาเป็นเว็บไซต์ PyLife ของเราค่ะ ความยากของการพัฒนาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องการที่จะให้เว็บไซต์ PyLife อะค่ะเข้าถึงได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทั่วไปนิสิตนักศึกษาหรือว่ารัฐบาลหรือเอกชนในอนาคตค่ะ ซึ่งตอนนี้ความยากก็คือเราจะทำยังไงให้หน้าตาของเว็บไซต์เราเนี่ย user friendly
ข้อจำกัดก็ยังมีอยู่ครับ อย่างเช่นในเรื่องของความละเอียดของข้อมูลครับ อย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะสามารถดูปริมาณแสงนะครับรอบๆอาคารได้ แต่ภายในอาคารเนี่ยบางที่ที่เป็นกระจกจะยังขาดข้อมูลในเชิงของรายละเอียดอยู่ครับ ตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของแสงนะครับที่เราวิเคราะห์เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่าพืชตอนแรกที่มันแนะนำมาเนี่ยอาจจะอยู่ในขั้นที่อาจจะ ไม่ได้เหมาะสมขนาดนั้น ซึ่งข้อจำกัดของเรายังมีในเรื่องของ ค่าจริงๆเนี่ยมันอาจจะมีความแปรผันจากตัวที่คำนวณไว้ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่ยากต่อการ ควบคุม หรือว่าค่าของการสะท้อนอะไรที่อาจจะมาจากตัวของสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่มันอาจจะผันแปรตัวค่าที่เราคำนวณไว้ได้ ที่เราเลือกเรื่องแสงมาทำก่อนเนี่ยเพราะว่าแสงเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆของพืชนะครับ เพราะว่าถ้าพืชไม่มีแสงเนี่ยก็คือตายเลยนะครับไม่มีอาหาร ฉะนั้นเนี่ยแสงเลยต้องมาก่อน ทีนี้ถ้าในอนาคตมีโอกาสเนี่ยก็คงจะทำครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของสารอาหารในดินนะครับ น้ำความชื้นอุณหภูมินะครับต่างๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ามันครบจริงๆเนี่ยก็คิดว่าจะสามารถช่วยเราในการควบคุมดูแลต้นไม้ของเราได้เป็นอย่างดีมากๆเลยครับ ตอนนี้ก็ยังติดข้อจำกัดอยู่เพราะว่าอย่างที่ว่าไปครับว่าการที่จะดูแลปัจจัยปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งที่เหมาะสมกับพืชเนี่ยอาจจะต้องใช้ข้อมูลหรือว่างานวิจัยก่อนหน้าที่ค่อนข้างเยอะมากๆครับผม จริงๆตัว PyLife ของเราเนี่ยเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากเลยครับคือการสนับสนุนนโยบายสีเขียวหรือว่า Net Zero ที่ประเทศไทยได้ขานรับนะครับทีนี้เนี่ยมันอาจจะต้องเริ่มต้นจากองค์กรใหญ่ๆนะครับที่จะต้องมีนโยบายสีเขียว นโยบายที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยความที่องค์กรเขาเป็นองค์กรใหญ่นะครับพื้นที่สีเขียวที่เขาออกแบบเนี่ยมันจะเยอะมากๆทีนี้เขาอาจจะต้องใช้กำลังทั้งคนทั้งเรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูแลต้นไม้เหล่านั้นค่อนข้างเยอะครับผมซึ่งถ้าเราได้ตัวนี้นำไปใช้เนี่ย องค์กรเขาก็จะได้ลดคนที่จะต้องมาดูนะครับโดยใช้แค่ระบบ digital twin ในการดูแลต้นไม้ตรงไหนมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนมาเลยเราก็ใช้คนแค่เข้าไปคอยตรวจสอบแล้วก็ดูแลเพิ่มเติมแค่นี้ครับจริงๆสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือตัวโครงสร้างของอาคารหรือสิ่งปลูกสร้างครับผม ทีนี้เนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในขั้นพัฒนาซึ่งเรามีข้อมูลอย่างจำกัดครับแล้วถ้าในขั้นต่อยอดหรือพัฒนาแล้วนำไปใช้จริงเนี่ยเราอยากจะให้มันมีข้อมูลของสิ่งปลูกสร้างครอบคลุมทางประเทศนะครับแล้วก็ทุกคนสามารถมาใช้ได้ครับผม